วัสดีค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยว กุยบุรี
Fairy MomofTwo
ทริปนี้เป็นทริปใกล้บ้านค่ะ ขับรถแค่ประมาณชั่วโมง ยี่สิบ ก็ถึงแล้ว เราแวะกินข้าวซี่โครงหมูอบที่สี่แยกปราณบุรีกันก่อนเลย
แล้ว
เป็นเจ้าประจำที่เราต้องแวะทุกครั้งเวลามาปราณบุรีค่ะ แม่กินเป็นราดหน้าซี่โครงหมู ส่วนพ่อกับลูกกินเป็นข้าวราดจ้าของข้าวก็ต้องต่อของหวานนะ
เสร็จ
เลยข้ามสี่แยกปราณบุรีมาแม่แวะร้านคาเฟ่โกรเซอร์ แม่สั่งน้ำเก๊กฮวยให้คุณพ่อจ้ะ ส่วนคุณแม่กิน dirty แล้วก็สั่งครัฟเฟิลหนึ่งชิ้น เป็นเมนูใหม่ของเขาอร่อยมาก ที่ร้านยังมีพวกชีสเค้กแล้วก็เค้กอื่นๆในตู้อีกนะคะ อิ่มท้องแล้วก็เดินทางต่ออีกแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่เกินค่ะ เราก็จะใกล้ถึงที่พักกันแล้ว ที่พักชื่อ Tolani Resortkuiburi นะคะ เป็นที่พักที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วย
Welcome drink ก่อนนะคะคุณสวย
เช็คอินเรียบร้อยก็ดื่ม welcome drink ก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ชิมไปนิดนึง รสชาติอร่อยดีค่ะ คล้ายๆน้ำสับปะรดเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็ขนของแล้วก็เดินไปที่ห้องพักกันค่ะ เราพักเป็น Pool Access นะคะ
มินิบาร์ค่ะ พวกกาแฟ น้ำดื่ม ฟรีนะคะ แต่ว่า snack เสียเงินนะ ค็อกเทล มีน้ำแข็งฟรี น้ำเปล่าขอได้ตลอดจ้า ตู้เย็นอยู่ใต้บาร์ ฟรีแค่น้ำเปล่าแล้วก็สับปะรด ส่วนตู้นี้เป็นเซฟ แล้วก็พวก slipper ใส่ในห้อง ที่นอนจ้า เรามีเตียงเสริมด้วยหนึ่งเตียง เป็น Pool Access นะ
ฟากนั้นก็จะเป็นเหมือนบาร์เอาไว้เขียนหนังสือนั่งอ่านหนังสือได้จ้า
เดินจากเตียงเข้ามาอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ เปิดห้องน้ำเข้ามาเลย เปิดไฟ อีกฟากหนึ่งเป็น shower area กับ toilet มองวิวใบไม้ชิลๆ ฝั่งหนึ่งก็เป็นชั้นวางของ ที่วางของในห้องน้ำกว้างขวางนะจ๊ะ เดินออกจากห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวที่ Pool Access กัน เปิดออกมา ก็จะเป็นสระน้ำอย่างนี้เลยจ้า
ด้านข้างห้องพักก็จะมีเป็นโซนที่นั่ง outdoor แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ อันนี้มองจากด้านสระว่ายน้ำ ที่สระว่ายน้ำค่ะก็จะมีบริการพวกผลไม้คุกกี้ แล้วก็พวกของเล่นทรายให้เด็กๆเอาไปเล่นได้ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นที่หาดทรายกันก่อน เพราะว่าน้ำกำลังลงเลย วันนี้คนน้อยมากค่ะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์ แต่ว่าพอเป็นวันเสาร์ปุ๊บก็จะ full booking เลย เราก็เลยมาเที่ยวกันแบบเงียบสงบสุดๆ พ่อเอสเขาก็พาอันดาและนาดาเล่นน้ำเล่นทรายกันหน้าหาด เพลินกันอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ยืนโต้ลมทะเลได้พักเดียวนะคะ เพราะว่าตาแห้งแล้วก็เจ็บตามาก ก็เลยเดินขึ้นมาก่อนจ้า สังเกตว่าที่พูลนี่คือไม่มีแขกห้องอื่นเลยนะคะ มีแต่ห้องเราห้องเดียวจริงๆ เด็กๆก็กลับมาเล่นน้ำที่สระกันต่อ สนุกไปเลย เล่นน้ำกันถึงถึงประมาณห้าโมงกว่านะคะ ก็กลับขึ้นห้องแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจ้า
กินข้าวนะคะ ที่พักชิลมากเลย อันดาหิวข้าวยัง ไปกินข้าวกันค่ะ
ทางเดินบริเวณโรงแรมก็จะเป็นระแนงไม้แบบนี้ค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมาก
วันนี้เล่นน้ำสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ แล้วไปเล่นทะเลด้วยปะ ไปเล่นทะเลมาด้วย
เรารอคุณพ่อขับรถวนมารับหน้าล็อบบี้ออกไปทานข้าวข้างนอกกันค่ะ เราเลือกขับรถมาที่ตัวเมืองประจวบนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีจากที่พักมากินข้าวร้านเมโภชนา เป็นร้านข้าวต้มที่เรา search ใน Google มาค่ะ เราสั่งต้มยำหอยแครงแล้วก็พวกของทอดให้เด็กๆนะคะ รสชาติอร่อยไม่ผิดหวังเลยที่สำคัญราคาไม่แพงจ้า
เมนูวันนี้เน้นของทอดนะจ๊ะ มาทำอะไรที่เซเว่นครับ
มาซื้อขนมครับ
ไปซื้อขนมกัน ยี่
เราซื้อขนมนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เพราะปกติซื้อไปทีไรเหลือทุกทีค่ะ เอานี้เอาแค่พอกินนะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับที่พักกันจ้า กลับมาถึงที่พักน้องด้วงก็นอนหงายท้องต้อนรับเราอยู่ที่ล็อบบี้เลยค่ะ
วันนี้เด็กๆสนุกมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าห้องนอนแล้ว แล้วเราเจอกันตอนอาหารเช้านะ Good night
เช้านี้เด็กๆตื่นกันเช้ามากเลยค่ะ พ่อกับแม่ยังลืมตาแทบจะไม่ขึ้น
Good Good morning นะดา Good morning พี่อันดา
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดินออกไปกินข้าวเช้ากันค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเสียงนกร้องฟังเพลินมากเลย เช้านี้อากาศดีแล้วก็เงียบสงบมากค่ะ เราแทบจะไม่เจอแขกพักห้องอื่นเลย
ออกมาค่ะ
เด็กๆก็อยากจะเล่นตรงนู้นตรงนี้กัน พ่อกับแม่ก็ต้องต้อนมาให้ทานข้าวกันก่อนค่ะ เราสั่งอาหารเช้าจากเมนูก่อนแล้วเราก็มาเดินดูนะคะ เขาก็จะมีลายข้าวต้มแล้วก็ขนมจีบซาลาเปา station ถัดมาก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ อันนี้อันดาทานนะคะ แล้วก็เป็นพวกน้ำผลไม้เครื่องดื่ม ตรงนี้สามารถคั้นน้ำส้มสดๆได้เลย
เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้
อันนี้เป็น station สลัดค่ะ
ได้
ถัดมาก็จะเป็นพวกโยเกิร์ต แล้วก็มีพวกตัวราดท็อปปิ้ง พวกธัญพืชต่างๆ ทุกห้องก็จะได้เป็น tower แบบนี้นะคะ อันดาเขาสั่งเป็น toast ส่วนคุณพ่อเนี่ยสั่งแพนเค้ก ส่วนของแม่สั่งเป็น omelette set ค่ะ อาหารที่โรงแรมอร่อยทุกอย่าง แม่ว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของเขาเลยค่ะ คุณพ่อเนี่ยต้องพาเด็กๆไปเล่น เพื่อให้คุณแม่เนี่ยได้ฟินกับการกิน breakfast ค่ะ
ยังไงครับเครื่องบิน
เห็นรูตรงนี้ไหมครับ
ครับ
เห็นหนังยาง
ครับ
เอาเอาหนังยางกับรูมามัดเชือกด้วยกัน แล้วก็ ให้มันบินเลย มันก็จะนั่ง
ว้า ว
บินจิ๊บ
โอ้โห คนนี้ก็บินเหมือนกันค่ะ ก่อนกลับนะคะ เด็กๆก็ขอเล่นน้ำกันอีกรอบ
ทริปนี้พี่อันดาทำกิจกรรมครบเลยนะคะ ทั้งทางทางทะเลทางบกทางน้ำค่ะนาดาเขาเห็นคุณพ่อได้ขึ้นฟลามิงโก้ไปเมื่อวานเขาก็เลยอยากขึ้นบ้างค่ะ
ฟลามิงโก้เหมือนจะใหญ่ไปสำหรับนาดานะคะ
ไม่มีความกลัวใดๆเลยจ้า ฟลามิงโก้นี่เป็นของที่พักนะคะ สรุปก็ได้ขึ้นกันครบเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกจ้า
ส่วนแม่ก็จะไปเก็บของแล้ว เพราะเดี๋ยวเราเช็คเอาท์กันตอนเที่ยงจ้า ขนของเรียบร้อย เราเช็คเอาท์แล้วครับ รวดเร็วว่องไวดุจพายุ เป็นการรีบเช็คเอาท์มากค่ะ วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เดี๋ยวไว้เราไปเที่ยวกันใหม่นะ แล้ววันนี้เราต้องไปยัง ไปแล้วครับ บายบาย
เด็กๆขึ้นรถกันแป๊บเดียวค่ะ พี่ซาร่าหันไปอีกทีนึงหลับปุ๋ยกันไปแล้วทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ ทริปนี้นะคะเป็นทริปใกล้บ้านค่ะ ขับรถชั่วโมงกว่า เป็นทริปหนึ่งวันหนึ่งคืน ถือว่าเด็กๆได้ทำกิจกรรมกันครบเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เหนื่อยเกินไปค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ
I love you. You are really great brother นะ.